จังหวัดนราธิวาสถ้าพูดถึงในภาพรวมนะครับเราจะเห็นว่า ไม่ว่าในเรื่องของคุณภาพโดยเฉพาะในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้แล้วก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเด็กเนี่ยก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร ก็เลยเป็นที่มาว่าทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสร่วมกับ4มหาวิทยาลัยแล้วก็1สถาบันแล้วก็1มูลนิธิ ก็เลยได้มีการทำ MOU กันหลังจากที่เราได้มีการวิเคราะห์ pain point ประเด็นสำคัญของการจัดการศึกษาของจังหวัดนราธิวาส โดยเฉพาะประเด็นปัญหาที่เราจำเป็นจะต้องแก้อย่างเร่งด่วนก็มี4เรื่องเรื่องที่1ก็คือการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เพราะว่าเรามองว่าการแก้ปัญหาภาษาไทยเนี่ย เป็นกลุ่มสาระหลักที่จะนำไปสู่การจัดการเรียนรู้รายวิชาอื่นๆนะครับ พอมาประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของ วิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ซึ่งถามว่าเราดูตรงไหนเราดูในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ระดับชาติโดยเฉพาะในเรื่องของการสอบคะแนน NT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3แล้วก็การสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6แล้วก็ชั้นม.3 แล้วก็ของม.6 ซึ่งถ้าเรามีการเปรียบเทียบกับระดับจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยปรากฏว่าผลสัมฤทธิ์ของเด็กนักเรียนยังน้อยอยู่ยิ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับระดับประเทศเราก็จะยิ่งน้อยก็เลยมองว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของการยกระดับความฉลาดรู้ในเรื่องของคณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์แล้วก็ประเด็นที่3นะครับก็คือในเรื่องของการจัดการอิสลามศึกษาซึ่งการจัดการอิสลามศึกษาเนี่ยเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ตอบโจทย์บริบทความต้องการของคนในจังหวัดนราธิวาสเนื่องจากว่าคนหรือประชากรในจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามมากกว่า80%นั่นหมายถึงว่าเขาต้องการให้ลูกหรือบุตรหลานได้มีการเรียนเกี่ยวกับอิสลามศึกษาซึ่งอิสลามศึกษาถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนมุสลิม หลังจากที่เรามีการเปิดตัวโครงการ Kick Off นราธิวาส Education Sandbox เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสของเราพ่อเมืองของเราท่านสนั่นพงษ์อักษรท่านก็เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ท่านเห็นด้วยกับกิจกรรมที่เราจะจัดโดยเอาตัวผู้บริหารที่เป็นผู้นำขององค์กรมาขับเคลื่อนโดยใช้กิจกรรมว่า Open Mind เป็นการเปิดใจให้กับผู้บริหารโรงเรียนคือเราต้องการให้ผู้บริหารเนี่ยได้สะท้อนคิดว่าหลังจากที่เขาดำเนินการบริหารโรงเรียนไปสักระยะหนึ่งของแต่ละโรงเรียนทั้ง 53 โรงเรียนเนี่ยเขามีประเด็นปัญหาอะไรบ้างที่เขาต้องการ พัฒนานะครับ
โครงการผอ.กล้าเปลี่ยนครูกล้าปรับเป็นโครงการที่ เราจัดขึ้นเพื่อที่จะ สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็คุณครู
ก็คือให้ผู้บริหารโรงเรียนได้ลงไปเดินป่านะครับเหตุผลที่มาจัดที่นี่ที่อุทยานฮาลาบาลาเนี่ยเรามองว่าอุทยานฮาลาบาลาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้ของจังหวัดนราธิวาส
ตั้งคำถามว่า จะเอาเราไปทำอะไรในป่านะครับเพราะเราไม่เคยเจอกับประสบการณ์ อบรมลักษณะอย่างนี้นะครับ
มีความกังวลเล็กน้อยครับว่าเอ๊ะเราจะมาทำพัฒนาผู้บริหารยังไงในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นป่าฮาลาบาลาและมีกิจกรรมเดินป่าด้วยนะครับ
จริงต้องบอกตั้งแต่ตอนก่อนจะมานะครับ ก็คิดว่าก็ตื่นเต้นเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เดินป่าก็คิดว่าโอเค คงได้มาเดินป่าได้มาดูว่าพื้นที่ธรรมชาติบ้านเรามีอะไรบ้าง
สำหรับกิจกรรมนี้ก็ไม่ได้รู้สึกกังวล รู้สึกว่าอยากจะมาสัมผัสเนาะกับป่าที่นี่
การเลือก ฮาลาบาลาตรงนี้นั่นก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็น หนึ่งเดียวแล้วก็มีความสำคัญของจังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เลยยิ่งมีบวกกับความที่เราไม่เคยมาก็เลยเพิ่มความตื่นเต้นในเรื่องของที่อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
เราก็จะมีการแยกตามฐานต่างๆก็ฐานหนึ่งก็จะมีผู้บริหารโรงเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายก็ประมาณ 15-20 คนนะครับเราก็จะไปแยกฐานที่ 1 ฐานที่ 2 ฐานที่ 3 ก็มีการเดินป่าเป็นระยะทาง ประมาณ1กิโลครึ่งนะครับทางปราชญ์ชาวบ้านซึ่งนำโดยผู้ใหญ่บ้านก็จะพาเราขึ้นที่เราเรียกว่าป่าชุมชนนะครับก็ ในเรื่องของการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะชันนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าก่อนที่เราจะเดินป่าเนี่ยมีฝนตกด้วยนะครับก็เลยทำให้พื้นมันอาจจะแฉะหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็เดินด้วยความระมัดระวังในขณะที่เราเดินเนี่ยเราก็เห็นบรรยากาศอะไรต่างๆความเป็นธรรมชาติเห็นความหลากหลายของแมกไม้นานาพันธุ์ในป่านะครับ
ก็ได้เจอความว้าวของธรรมชาติที่นี่ รู้จักพันไม้เพิ่มมากขึ้น ได้เห็นเห็ดสีสวยๆ แล้วก็ที่สำคัญคือได้เห็นดอกไม้ ในประเภทของแบบคล้ายๆ ดอกดาหลา ซึ่งที่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เนาะเรื่องดอกดาหลา มันจะมีสีสันที่สวยงาม
ในระหว่างของการเดินทางเนี่ยวิทยากรได้วางแผนแล้วก็ได้กำหนดโจทย์ให้กับเรากลุ่มที่1เนี่ยเขาจะเขียนป้ายก็จะมีนกเงือก2ตัวแล้วก็เขียนว่า13นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องไปเอา RC ให้ครบทั้ง13ใบมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นเส้นทางว่าหลังจากที่เจอ RC ที่1ต่อไปเราต้องไปหา RC ที่2 RC ที่3จนครบ RC ที่13พอครบ RC ที่13นั่นหมายถึงว่า ทุกภารกิจของเราก็คือครบ
เข้าไปในป่าไปเก็บตัว RC และแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับจะบอกว่าระหว่างการทำกิจกรรมนะครับเราได้เห็นได้2อย่างก็คือ1ความสมบูรณ์ของธรรมชาติแต่สิ่งที่เห็นมากกว่านั้นก็คือการทำงานร่วมกันของกลุ่มของทีมนั่นเอง
ให้เราเข้าไปเผชิญกับเหตุการณ์นะครับเราต้องเดินเข้าไปลุยกับดงทากนะครับเราต้องช่วยกันภายในกลุ่มนะครับ ทำ RC หรือว่าภารกิจที่ทางศึกษาได้มอบมานะครับจนพวกเราทำสำเร็จแล้วก็ใช้ความร่วมมือกันนะครับในการเรียนรู้
ในระหว่างของการเดินเราก็จะเห็นถึงความ เขาเรียกว่าอะไรนะความพยายามของผู้บริหารที่ จะต้องเดินให้จงได้ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าการเรียนรู้แบบสดนั่นหมายถึงว่าการเรียนรู้แบบประสบการณ์จริงที่เราไปสัมผัสจริงซึ่งมันต่างจากการเรียนในห้องเรียนที่อาจารย์ก็จะใช้ Talk and Chalk ในการอธิบายอันนี้มันก็จะเห็นภาพพอเห็นภาพเนี่ยในการจัดการเรียนการสอนจริงๆในโรงเรียนควรเป็นแบบนี้
นะครับเราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยนะครับการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันเกิดได้รอบตัวเรานะครับไม่นะครับฉะนั้น เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ว่าเราให้นักเรียนของเรานะครับเกิดการเรียนรู้อย่างไรนะครับในชุมชนของเราในพื้นที่ของเรานะครับเกิดความรู้ แล้วก็จริงๆทัศนศึกษาที่เราเคยคุ้นเคยเนี่ยมันเป็นศึกษาแบบเก่าที่ว่าแค่ไปดูแล้วก็กลับมาแต่จริงๆมันสะท้อนถึง สิ่งที่นักเรียนรู้สึก นะครับความรู้ที่เกิดขึ้นรวมถึงคุณค่าว่านักเรียนได้อะไรจากตรงนั้นแล้วจะมาเปลี่ยนชีวิตของนักเรียนอย่างไรก็ต้องกลับไปถ่ายทอดให้คุณครูแล้วก็กลับไปสู่นักเรียน
ในเมื่อเข้ามาสู่โครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาแล้วเนี่ยก็หมายความว่าแนวคิดก็ต้องเป็นเชิงนวัตกรรมเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ยกระดับคุณภาพการศึกษา ที่แตกต่างนะและได้ผลมากกว่าเดิมที่เป็นอยู่ซึ่งต้องใช้ ทั้งนวัตกรรมการจัดการ นวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆแล้วก็นวัตกรรมของ การพัฒนาครูในอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยความร่วมมือกันระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียนกับคณะครูเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ต้องเป็นเอกภาพกัน ในการที่จะ พากันก้าวเดินออกจากคอมฟอร์ตโซน เดิมที่เคยอยู่นะคะ โดยที่มีเป้าหมายร่วมกันชัดเจน
Mindset ทุกคนเปลี่ยนครับรวมถึงผมเองด้วยนะครับเพราะว่าการศึกษาเดินป่านั้นมันเป็น สิ่งที่ดีมากๆเลยเนื่องจากว่า มันได้ประสบการณ์ตรงนะครับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของภายในและภายนอกความรู้สึกของเราเองแล้วก็ภายนอกที่เราได้เรียนรู้จากสภาพแวดล้อมที่เราเจอซึ่งมันจะเชื่อมโยงไปถึงการจัดการเรียนการสอนของคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ
ผมจะให้ครูเขาได้เรียนรู้จริงๆลักษณะกระบวนการลักษณะอย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ป่าอาจจะไม่ใช่อะไรแต่อาจจะเป็นชุมชนละแวกแถวโรงเรียนหลังจากนั้นครูแต่ละคนก็จะมีองค์ความรู้เหมือนที่ผมได้รับทราบมาว่าพอเขาได้ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาได้เรียนรู้แล้วเขาก็จะเอาไปใช้กับลูกศิษย์เขาลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นการขยายผลจากแม่ไก่ซึ่งเป็นผมนะครับไปขยายสู่คุณครูนะครับคุณครูก็จะขยายสู่ไปยังนักเรียนกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning มันเป็นการกระบวนการเรียนรู้แค่กิจกรรมเดียวมันสามารถตอบได้ทั้ง 3 ตัวก็คือ KSA
กระบวนคิดเหล่านี้เนี่ยผมก็ชื่นชมกับคณะทีมวิทยากรเพราะเชื่อว่าโรงเรียนทั้ง 53 โรงเรียนสามารถที่จะใช้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้ในการศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนและก็ในแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ใกล้โรงเรียนได้อย่างมีประโยชน์และอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
และตรงนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่จะช่วยให้ทั้งผอ.โรงเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยสร้างวัฒนธรรมการทำงาน ซึ่งต้องเป็นวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันในแนวราบ